ในชีวิตของเรามักจะพบเจอกับคนหลายประเภทที่มีอิทธิพล ต่อการตัดสินใจและเส้นทางชีวิตของเราบางคน ช่วยผลักดันให้เราก้าวหน้าไปในทางที่ดีแต่บางคนก็อาจทำให้เราหลงทางหรือพลาดโอกาสดีๆในชีวิตได้พระพุทธเจ้าได้เตือนเราถึงคนสิบประเภทที่ไม่ควรคบเพราะพวกเขาจะทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความทุกข์และความเสียหายไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกลวงการเสียแรงการพูดหวานแต่มีเจตนาร้าย หรือการพาเราไปสู่อันตรายทางสังคมวันนี้เราจะมาดูกันว่าคนทั้งสิบประเภทนี้มีลักษณะอย่างไรและทำไมเราจึงควรหลีกเลี่ยงการคบกับพวกเขาเพื่อให้ชีวิต ของเราก้าวไปในทิศทางที่ดีและเต็มไปด้วยความสำเร็จ คนสี่ประเภทนั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คนปอกลอก คนปอกลอกคือคนที่เข้าหาเราเพื่อหวังผลประโยชน์เป็นหลักพวกเขามักทำตัวเหมือนมิตรที่แสนดีพูดจาดีและเข้ามาทำความสนิทสนมกับเราแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่ได้เห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเราสิ่งที่พวกเขาต้องการมีเพียงแค่สิ่งที่เราให้ได้เท่านั้นเช่นเงินทองทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆลองนึกถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสมชายเขาเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจ และไม่เคยปฏิเสธใครที่มาขอความช่วยเหลือวันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อกำจรเข้ามาพูดคุย ด้วยท่าทางสนิทสนมชวนไปไหนมาไหนบ่อยขึ้นพูดหวานหูว่าสมชายเป็นคนใจดีใครคบด้วยโชคดีจริงๆจนสมชายเริ่มไว้ใจและคิดว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือกำจรมักขอยืมเงินครั้งละเล็กครั้งละน้อยโดยอ้างว่ามีเรื่องจำเป็นและจะรีบคืนให้แต่ไม่เคยทำตามคำพูดเลย วันเวลาผ่านไปสมชายเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเขาลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่กำจรเข้าหาเขาจะมาพร้อมกับคำขอยืม และคำสัญญาที่ไม่เคยเป็นจริง ในที่สุดสมชายจึงตัดสินใจถอยห่างและนั่นทำให้เขาได้เห็นว่าคนปอกลอก ไม่เคยเห็นคุณค่าในมิตรภาพแต่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้มา เท่านั้น เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่เราต้องแยกแยะ ให้เป็นว่าใครคือคนที่สมควรได้รับความช่วยเหลือและใครคือคนที่เข้าหาเพื่อห่วงปลังประชนโลดประเท่านั้นเพราะหากปล่อยให้คนแบบนี้อยู่ในชีวิตนานวันเข้าไม่เพียงแค่เสียทรัพย์แต่ยังอาจทำให้เราหมดความสุขและหมดศรัทธาในความจริงใจของผู้อื่นไปเลยก็ได้ สอง คนเสแสร้งคนชวนทำความชั่วคือคนที่ชักจูง หรือชวนเราไปทำในสิ่งที่ผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องใหญ่พวกเขามักพูดให้ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทำไม่ใช่เรื่องร้ายแรงบางครั้งก็ชักแม่น้ำทั้งห้ามาโน้มน้าวจนเราคล้อยตามไปโดยไม่รู้ตัว ลองฟังเรื่องราวของหนุ่มกับโต้งสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วัยเรียนโต้งเป็นคนใจร้อนชอบลองผิดลองถูกและมักชักชวะนอหนุ่มทำเรื่องไม่ดีอยู่บ่อยๆเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆอย่างการโดดเรียนไปเที่ยวห้างชวนกันโกหกผู้ปกครองเพื่อปกปิดความผิดจนถึงวันหนึ่งโต้งชวนหนุ่ม ไปลักขโมยของในร้านสะดวกซื้อโดยอ้างว่าแค่เรื่องเล็กน้อยของแค่นี้เจ้าของเขาไม่เดือดร้อนหรอก หนุ่มลังเลแต่ก็ถูกกดดันด้วยคำพูดต่างๆถ้านายไม่กล้านายมันก็แค่ไก่อ่อนและด้วยความกลัวว่าจะเสียเพื่อนหนุ่ม จึงยอมทำตามแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกจับได้ความผิดพลาดครั้งนั้น ทำให้หนุ่มรู้สึกเสียใจอย่างมากไม่เพียงแค่ทำให้ตัวเองถูกตำหนิจากครอบครัวแต่ยังทำลายชื่อเสียงที่สร้างมา เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าการอยู่ใกล้คนชวนทำความชั่วอาจทำให้เราหลงผิดได้ โดยไม่รู้ตัวเพราะคำพูดที่ดูเหมือนเล็กน้อย หรือความกดดันจากเพื่อนฝูงบางครั้งก็มีอิทธิพลมากจนเราเผลอทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องดังนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีมีศีลธรรมและเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องเราควรหลีกเลี่ยงคนที่ชวนทำเรื่องผิดและคบหาคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีแทนเพราะคนรอบตัวที่ดีจะช่วยดึงเราไปในทิศทางที่ถูกต้องและทำให้เราก้าวหน้าอย่างยั่งยืนมากกว่า สาม คนปากหวานก้นเปรี้ยวคนประเภทนี้มักจะพูดจาดีหรือชมเชยเราด้วยคำพูดที่หวานหูแต่กลับกระทำตรงข้ามเมื่อไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการจากเราหรือเมื่อได้ประโยชน์แล้ว ก็จะทิ้งเราไปคนประเภทนี้มักใช้คำพูดเพื่อหลอกล่อหรือเอาเปรียบผู้อื่น โดยไม่คิดถึงความรู้สึกหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนที่เขาพูดจาด้วยพวกเขาจะใช้คำหวานในการโน้มน้าวให้คนอื่น ทำตามที่เขาต้องการและทำให้เรารู้สึกดีเกี่ยวกับการกระทำของเขาแต่เมื่อเราเชื่อและทำตามแล้ว พวกเขาก็จะไม่ให้ความสำคัญกับเราอีกหรืออาจจะทำให้เราต้องเจอความเจ็บปวด จากการที่พว ก็เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา คนปากหวานก้นเปรี้ยวมักจะพูดกับเราในลักษณะที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนสำคัญหรือมีค่าแต่จริงๆแล้วคำพูดเหล่านั้น ไม่เป็นจริงเพราะคนเหล่านี้พูดเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการเท่านั้นและเมื่อได้สิ่งนั้นแล้วพวกเขาจะไม่สนใจเราอีกต่อไป หรือบางครั้งอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราโดยไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเราเลย คนประเภทนี้มีความสามารถในการพูดหวาน จนทำให้เราหลงเชื่อ และรู้สึกดีในตัวเองแต่นั่นคือแค่เปลือกภายนอกที่ปกปิดการกระทำที่ไม่ดีที่แท้จริง พวกเขาอาจจะทำให้เราหลงไปในกับดักที่เรียกว่าคำพูดหวาน และทำให้เราทำสิ่งต่างๆที่พวกเขาต้องการโดยที่ไม่รู้ตัวว่า เราเป็นเพียงเครื่องมือในการเติมเต็มความต้องการของพวกเขา ตัวอย่างเช่นเพื่อนที่มักจะพูดชมเราเสมอว่า เรามีความสามารถหรือเก่งในสิ่งต่างๆ จนทำให้เรารู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเองแต่เมื่อเราตกลงทำบางสิ่งให้พวกเขาตามที่ขอพวกเขากลับไม่แสดงความขอบคุณหรือให้ความสำคัญกับความพยายามของเราเลยเมื่อสิ่งที่เขาต้องการสำเร็จแล้วเขาก็จะหายไปหรือในบางกรณีอาจจะพูดหรือทำให้เรารู้สึกแย่ได้อย่างไม่ตั้งใจหรืออาจจะตั้งใจทำร้ายเราในภายหลังเช่น ทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีหรือบอกกับคนอื่นว่าทุกอย่างที่เราทำไม่สำคัญ การคบคนประเภทนี้อาจทำให้เราเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะพวกเขาจะใช้เราเพียงเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการเท่านั้น และเมื่อได้รับแล้วพวกเขาจะไม่สนใจเราอีกต่อไป ซึ่งทำให้เราเป็นคนที่ถูกใช้งานและเจ็บปวด จากความไม่จริงใจของพวกเขาการหลีกเลี่ยงการคบคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะพวกเขาจะไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น หรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับเราได้ สี่ คนพาพินาศ คนประเภทนี้คือคนที่พาเราไปในทางที่ไม่ดีหรือทำให้ชีวิตของเราเสี่ยงต่อการล้มเหลว หรือความเสียหาย เขาจะคอยดึงเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือทำให้เราทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเราเอง โดยไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาคนประเภทนี้ไม่สนใจความดีหรือความปลอดภัยของคนรอบข้าง เพราะเขามักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความเห็นแก่ตัว และการกระทำของเขาจะทำให้คนรอบข้างต้องตกอยู่ในความยากลำบาก คนพาพินาศมักจะชอบพูดหรือแนะนำให้เราไปในทางที่อาจจะทำให้เราเสียใจในภายหลังไม่ว่าจะเป็นการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทางกฎหมาย หรือการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับความรับผิดชอบในสังคมเขามักจะไม่เห็นผลเสียจากการกระทำของตนเอง เพราะเขามักจะมองแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวและไม่ได้คิดถึงคนอื่น โดยส่วนใหญ่แล้วคนพาพินาศจะมีอิทธิพลต่อเรามาก ในช่วงที่เราอ่อนแอหรือไม่แน่ใจในตัวเอง พวกเขาจะคอยเสนอสิ่งที่ดูเหมือนจะง่าย และเร็วหรือบางครั้งอาจจะดูเหมือนสิ่งที่น่าตื่นเต้นแต่แท้จริงแล้ว มันเต็มไปด้วยอันตรายและความเสี่ยงที่จะทำให้ชีวิตของเราเสียหาย ในขณะที่เขาจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือการต้องแบกรับผลกระทบที่ตามมา ตัวอย่างเช่นเพื่อนที่ชักชวนให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีเช่น การโกหก เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ การเข้าร่วมกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย หรือการเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งไม่ดีเช่น การใช้ยาเสพติด หรือการไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งอาจทำให้เราตกอยู่ในวงจรของปัญหาทางกฎหมาย หรือความเสื่อมเสียชื่อเสียงนอกจากนี้คนพาพินาศอย่าง อาจจะพาเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่ออันตรายทางร่างกาย เช่น การพาไปในที่ที่มีการทะเลาะวิวาทหรือการทำร้ายกัน เมื่อเราอยู่กับคนประเภทนี้ในระยะยาวชีวิตของเราก็จะเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้น ทั้งในด้านสุขภาพการเงิน หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพราะเขามักจะพาเราหลุดออกจากแนวทางที่ดีและไปในทางที่ผิดการคบคนพาพินาศจึงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะเขาจะทำให้เราเสียเวลาและโอกาสที่มีค่าในชีวิตพาเราไปอยู่ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความเสียหายที่สำคัญที่สุดคือเราจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกเขาในยามที่ต้องการความช่วยเหลือหรือความจริงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้ชีวิตดีกว่าเดิม การหลีกเลี่ยงการคบกับคนประเภทนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะพวกเขาจะไม่ช่วยให้เราก้าวหน้าหรือมีชีวิตที่มีความสุข และประสบความสำเร็จได้เขาจะดึงเราไปในทางที่ผิด และทำให้เราต้องเสียสละหรือสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตที่เราไม่สามารถเรียกคืนมาได้อีก หาระหลีกเลี่ยงคนทั้งสี่ประเภทนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข ไม่ถูกหลอกลวง และสามารถเติบโตไปในทางที่ดีโดยการเลือกคบคนที่มีจิตใจดีจริง และมีความจริงใจต่อตัวเรา